นี่กล้าเถียงเหรอหาว่าเฮียโกหก ถ้าเรื่องมากแบบเนี้ยพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานละเดี๋ยวเฮียหาคนใหม่ เอา เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อืมดีมาก อ่ะค่าแรง
ขอบคุณครับเฮีย เฮียครับ
มีอะไรอีกล่ะ
ทำไมวันนี้ผมได้400ครับทุกทีผมเหมาครั้งละ500นะครับ
ก็เมื่อวานนะลูกค้าก็คอมเพลนมาข้าวของเสียหายเฮียก็เลยต้องมาหักที่เองนี่แหละ
แต่ทุกทีเวลาผมยกของอ่ะผมยกระวังนะครับแล้วของลูกค้าจะเสียหายได้ไงครับเฮีย
นี่กล้าเถียงเหรอหาว่าเฮียโกหก ถ้าเรื่องมากแบบเนี้ยพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานละเดี๋ยวเฮียหาคนใหม่
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ แค่400ก็400ครับ
เออพูดให้มันรู้เรื่องแบบนี้หน่อยจะได้ร่วมงานกันนานๆ
ครับงั้นผมกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
เออ
เข็มยังไม่นอนอีกเหรอ
อืม พี่หนึ่ง พรุ่งนี้เป็นวันอะไร
วันศุกร์ไงเข็มมีอะไรหรือเปล่า
ฉันให้พี่คิดดีๆ พรุ่งนี้เป็นวันอะไร
อ๋อวันพระไงอย่างนั้นตอนเช้าอ่ะเราทำบุญตักบาตรด้วยกันไหม
นี่พี่จำไม่ได้เลยเหรอ วันครบรอบที่เราคบกัน10 ปีไง อ๋อ ที่จำไม่ได้อะก็เพราะมัวแต่จำเรื่องกิ๊กใช่ไหม
พี่ไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะเข็มพอดีว่าช่วงนี้อ่ะพี่งานยุ่งอ่ะ
งานยุ่ง พี่ไม่ต้องมาแถเลย ฉันโทรหาพี่ป้องละ พี่เขาบอกว่าที่ทำงานพี่อ่ะไม่มีทำโอทีช่วงนี้อ่ะ
พี่ติดธุระจริงๆนะเข็ม
ไม่ต้องมาอ้างเลยรำคาญ
เข็มอย่าโกรธพี่เลยนะ พี่ขอโทษ เอาอย่างนี้วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันครบรอบของเราแล้วเป็นวันสำคัญด้วยเดี๋ยวพี่พาไปกินของอร่อยๆนะ
นี่พี่คิดว่าพาฉันไปกินของอร่อยๆแล้วฉันจะหายโกรธเหรอ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
แต่ว่า ร้านเมามันเนยอ่ะมีทั้งกุ้งหอยปูปลาสดๆและตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะไม่รู้ว่าคนแถวนี้อะจะอยากไปไหมเนาะ
ไป
แปลว่าหายโกรธพี่แล้วใช่ไหม
ไม่
อืม อย่างนั้นวันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันก็ได้พี่ไปอาบน้ำก่อนนะ
อืม เมามันเลย ดูรีวิวร้านก่อน น่ากินเหมือนกันเนาะ ริน
หืม
ฉันว่าพี่หนึ่งอ่ะต้องมีกิ๊กแน่เลย
จะเป็นไปได้ยังไงอ่ะพี่หนึ่งอ่ะออกจะรักแกมากเลยนะอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาก็เป็นคนขยันทำงานมากอีกด้วยอ่ะ
แต่ช่วงเนี้ยพี่หนึ่งเขาเปลี่ยนไปมากเลยนะแก
เปลี่ยนไปยังไงอ่ะ
ก็โทรไปหลายสายก็ไม่เคยรับไลน์ไปก็ไม่เคยอ่านอ่ะอย่างเงี้ยมีกิ๊กชัวร์
ไม่หรอกมั้งพี่หนึ่งเขาติดงานอยู่หรือเปล่า
โหฉันโทรไปถามพี่ป้องแล้วนะเขาบอกว่าช่วงเนี้ยที่ทำงานพี่หนึ่งอ่ะไม่มีโอที
หรอ
อืม
เป็นไปไม่ได้หรอกเข็มพี่หนึ่งเขาอ่ะออกจะขยันทำงานอีกอย่างหนึ่งนะเห็นชอบทำโอทีบ่อยๆไม่ใช่หรอ หรอ เอ๊ะหรือว่าเป็นเรื่องนั้นนะงั้นเดี๋ยวเย็นเนี้ยฉันพาแกไปดูแล้วกัน ไปรีบทำงานให้เสร็จ
นี่เองทำอะไรเนี่ย ดูสิข้าวของตกเสียหายหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้จะไม่จ่ายค่าแรงเลย ถึงว่าละลูกค้าก็ complain ไปหมดว่าข้าวของเสียหายแบบเนี้ย เก็บเลยนะ
ขอโทษครับเฮียเดี๋ยวผมจะรีบเก็บครับ
เออเร็วๆ มีลูกจ้างอะไรเนี่ยทำงานไม่ได้เรื่องเลย
เป็นไงล่ะเข็มฉันบอกแกแล้ว
แกฉันว่าเรากลับก่อนเถอะ
เดี๋ยวมีอะไรไปคุยกันที่รถนะ
ลิน
ฮะ
นี่ถ้าแกไม่พามาฉันไม่รู้เลยนะว่าพี่หนึ่งเขาทำงานหนักขนาดนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเข็มฉันน่ะขับรถผ่านเส้นนี้ประจำเลยฉันก็เพิ่งมารู้แหละว่าพี่หนึ่งเขามาทำงานเสริมที่นี่
แล้วทำไมพี่หนึ่งเขาไม่เคยบอกฉันเลยอ่ะ
เขาคงไม่อยากให้เข็มเป็นห่วงมั้ง อย่าคิดมากเลย
ไม่ให้ฉันคิดมากได้ไงอ่ะโทรไปก็ไม่เคยรับสายแถมกลับบ้านก็ดึกฉันก็นึกว่าเขามีกิ๊กซะอีกอ่ะ
เอาน่าวันนี้ก็ไม่เห็นความจริงละเข็มก็อย่าคิดมากล่ะ
ได้เลยเดี๋ยววันนี้ฉันว่าจะทำอาหารอร่อยๆให้พี่หนึ่งกิน
จ้ะ เดี๋ยวไปส่งที่บ้าน
พี่กลับมาแล้วเหรอ
ใช่พี่ขอโทษนะที่กลับมาช้าพอดีว่างานยุ่ง พี่เลยทำให้เข็มรอนานอะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ฉันรู้ว่าพี่งานยุ่ง วันนี้พี่เหนื่อยไหมอ่ะ
ก็นิดนึงอะ แล้วเข็มไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกเหรอเดี๋ยววันนี้เราจะไปร้านมองวันเนยนะ
อ๋อ ฉันว่าไม่ไปละร้านนั่นน่ะคนมันเยอะฉันไม่ชอบหรอ
พี่ซื้อให้ถือว่าเป็นวันครบรอบที่เราคบกัน10 ปี
พี่ไม่จำเป็นต้องลำบากถึงขนาดนี้เลยก็ได้นะ ยิ่งช่วงนี้ทองราคาแพงอยู่ด้วยอ่ะ แค่พี่พาฉันไปทานของอร่อยๆที่ร้านข้างทางก็พอแล้วพี่
ไม่เป็นไรพี่ตั้งใจเก็บเงินซื้อให้เข็มเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะพี่
แล้วอย่างนี้เย็นนี้กินอะไรอ่ะเข็ม
ฉันเตรียมอาหารไว้แล้วพี่ แกงส้มชะอมกุ้งไง ของโปรดพี่เลย ฉันใส่กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ เดี๋ยวฉันไปตักก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยนะ
ไม่ต้องหรอกพี่ พี่นั่งรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันจัดการให้